พี่น้องทั้งหลายความจริงอันหนึ่งใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่ามันมีหรือไม่มีก็ตามชีวิตหลังจากตายแล้วแต่สิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบและ,ะเผชิญหน้าอยู่คือชีวิตเป็น,ปนในขณะนี้เดี๋ยวนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อมันด้วยมันสมองและมือสองข้างวันนี้มีแน่นอน แต่เมื่อวานนี้ก็มีใครจะปฏิเสธว่าเมื่อวานไม่มีแต่ไม่สามารถเอาเมื่อวานมาวางไว้เฉพาะหน้าวันนี้ได้พรุ่งนี้ก็มีแม้ว่าเรายังไม่เห็นวันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าคือพรุ่งนี้ของเมื่อวานมีฝรั่งมาถามาตมาว่า ถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าสกักชาติก่อนสะก่อนผมจะยอมนับถือาศาสนาพุทธอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถือาศาสนาพุทธก็ได้แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั่นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันขอถามก่อนได้ไหมมเ่อวานนี้มีไหมถามพลังว่าย e s เต้เฮนปอนุเน เมื่อวานนี้มีหรือไม่มีพลังบอกวแทบมีมีมีมอารามาก็ถามต่อไปวันไหนล่ะเมื่อวานมันขับไม่เร็วพร็อพสโตรเรดมันขันไม่เร็วทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหมทุบโลกแฮร์อนเนอแฮรพลังบอกชั่วแอคเซอรี่ทุบโลกแฮรแน่นอนพรุ่งนี้มี อามาก็ถามต่อวันไหนแล้วพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมมันยังไม่ถึงมันมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมีดวันนี้วันเนี้ยคือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน